สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวราศีเมษทุกท่านเลย วันนี้อาจารย์วาสนามาอีกแล้วกับคลิปคนโสดนะจ๊ะ กับชาวราศีเมษ ก่อนอื่นชาวราศีเมษเห็นไหมคะ 1 2 3 และมี 3 แถวรวมถึงมี Oracle นะคะ มีทาโร่ แล้วก็มีทาโร่ ดังนั้นคลิปนี้แน่นอนค่ะ เป็นการพยากรณ์ 3 มิติเกณฑ์ความรักที่อาจจะเกิดเกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งกับดวงชะตาของชาวราศีเมษในกลุ่มคนโสดก็ได้ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ 2565 ความรักคนโสดเกณฑ์ใดจะทำให้คุณได้พบเจอความรักคะ คุณเข้าเกณฑ์ไหนหรือเข้าทุกเกณฑ์ มีหลายคนเข้าทุกเกณฑ์เลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เป็นการพยากรณ์ที่สมพงษ์ดวงนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นชาวราศีเมษเนี่ยสังเกตการตำแหน่งไพ่แล้วก็ให้เข้าใจว่าราศีเมษเนี่ยมีความหลากหลายในรูปแบบของดวงชะตาฐานดวงไม่เหมือนกัน ดังนั้นคลิปนี้จึงเป็นภาพรวมและใช้คำว่าคนที่เกิดช่วงวันที่นี้ถึงวันที่นี้ของชาวราศีเมษ ดูรายละเอียดได้เลยค่ะในคลิปนะคะ ในใต้รายละเอียดนี้จะมีบอกว่าชาวราศีเมษควรจะเกิดวันที่เท่าไหร่ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ เพราะมีการ วางวันที่ถึง2รูปแบบด้วยกันนะคะ ยึดตามที่อาจารย์ยึดแล้วกันนะคะอ่ะมาเราดูกันเลย ชาวราศีเมษหรือลัคนามษนะคะ ดวงคนโสดของคุณมิติเกณฑ์ที่1 มิติเกณฑ์ที่2 และมิติเกณฑ์ที่3 ดวงของคุณนั้นมีเกณฑ์เข้าสู่มิติความสัมพันธ์ใดกันแน่ ไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์แบบชายรักชาย หญิงรักหญิง หรือชายหญิงถ้าคุณโสดคำตอบมีแน่นอนค่ะ เข้าสู่เกณฑ์มิติการพยากรณ์มิติรักที่1นะคะ ชาวราศีเมษเกณฑ์นี้หมายความว่า The Lover ขึ้นแบบนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์พบใครสักคนที่คุณแอบปลื้มอยู่ แล้วเขาก็มีใจที่จะปลื้มกับคุณด้วย ถือว่าเป็น ความรู้สึกของการหลงรักการปลื้ม ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเป็นชาวราศีเมษเองไปปลื้มเขา หรือเขามาปลื้มชาวราศีเมษ ซึ่งมีความสัมพันธ์ในเรื่องของดวงงาน หรือว่าเหตุการณ์ใดๆนำพาให้คุณได้รู้จักกัน แต่เหมือนฟ้าฟาดอะค่ะ เหมือนเขาเรียกฟ้าผ่ากลางหัวใจ เขาไม่ใช่คนโสด นั่นหมายความว่า ชาวราศีเมษถ้าคุณมีลักษณะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือกำลังเกิดหรือจะเกิดขึ้นในอนาคต คุณเข้าสู่เกณฑ์ที่1คือ แอบรักหลงรักและมีความรู้สึกดีกับคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของ หรืออีกในหนึ่งคือคนที่ มีคู่อยู่แล้วมาสร้างความสัมพันธ์กับคุณเกิดขึ้น และมันมีเกณฑ์ที่จะเลยเถิดในความสัมพันธ์นั้น เพราะมีความพึงพอใจกันทั้งสองฝ่าย อย่างที่บอกค่ะ เหมือนฟ้าฟาด มันทำให้คุณรู้สึกกังวลใจ คุณจะต้องหาที่ปรึกษาหากำลังใจที่ดีในการที่จะพยุงตัวเอง ไม่ให้เข้าไปสู่วังวนแห่งรักสามเศร้า ไม่ให้เป็นตัวเลือกและไม่แอบรักหรือไม่รักคนที่มีเจ้าของ อุปสรรคคือคนที่เข้ามาค่ะ มีเกณฑ์ที่เขาจะมีเจ้าของ และก็มีเกณฑ์ที่เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณด้วย ทีนี้ไพ่ในตำแหน่งนี้เขาบอกว่าคนเบื้องหลังนะคะ นั่นหมายความว่า คุณจะต้องถอยออกมา เป็นได้แค่ การให้คำปรึกษาการแนะนำอย่าก้าวล่วงถึงความรู้สึกที่เรียกว่ารัก อย่าลงไปหรือกระโดดเข้าไปสู่ความสัมพันธ์รักสามเศร้า ถ้ารู้ตัวก็ดีหรือไม่รู้ตัวก็ดีถอนตัวออกมาและเยียวยาหัวใจตัวเอง หาที่พึ่งหาคนปรึกษาหาเพื่อน เพราะความสัมพันธ์ที่เข้ามาเขามีเจ้าของ เป็นความรักต้องห้าม และถ้ายังคงถลำลึกในเรื่องนี้แม้ว่ารู้แล้วว่าเขามีเจ้าของ โอกาสที่ชีวิตของคุณจะมีปัญหาอย่างรุนแรงค่อนข้างสูงค่ะ เพราะเขาคนนั้นจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ ซึ่งเราจินตนาการไม่ได้เลย คำว่าฟ้าผ่าคุณไม่รู้เลยว่าฟ้าจะผ่าตรงไหน ผ่าตัวเราผ่าต้นไม้หรือผ่าใคร แล้วถ้าเขาเลือกที่จะผ่าเรา เราก็ไม่มีสิทธิ์รับรู้ได้ เพราะมันเป็นเรื่องของสวรรค์ เป็นเรื่องของเหตุการณ์ในอนาคต เป็นเรื่องของโชคชะตาที่มิอาจคาดเดา ดังนั้นคนที่เข้าสู่เกณฑ์ที่1 ถ้าเจอความรักต้องห้าม ต้องถอยออกมาภายในเดือนนี้เลย จะรู้ไม่รู้แต่ถ้ารู้ ต้องถอยและถอยทันที อย่าก้าว อย่าถลำลึก เพราะอาจจะเขาเรียกว่ามันจะถอนตัวไม่ขึ้นและปัญหาที่มันเกินการคาดเดาจะตามมา นั่นหมายความว่าเกณฑ์ที่1 ระมัดระวังความสัมพันธ์ต้องห้ามค่ะ เข้าเกณฑ์นี้ก็ต้องเอาใจช่วยด้วยนะ ไปต่อค่ะ เข้าสู่เกณฑ์ที่2 นั่นหมายความว่าเกณฑ์ที่1ไม่ใช่หนูแน่นอนค่ะอาจารย์ หนูไม่มีทางไปรักคนมีเจ้าของแน่นอน ไม่มีวัน ถ้าไม่มีวัน ลองฟังเกณฑ์ที่2ค่ะ อาจจะเป็นดวงของคุณก็ได้ เพราะบางคนน่ะก็เข้าเกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่ไปสัมพันธ์กับดวงความรักของคุณ มาต่อค่ะ ชาวราศีเมษ คนที่เข้าสู่เกณฑ์ที่2 นั่นหมายความว่าเกณฑ์นี้อาจจะเกิดขึ้นกับดวงของคุณ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนเลยก็ได้ นั่นคือ มันเป็นความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อยากมีความรักเนาะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรัก แล้วความรักมันไม่ได้ทุ่มกลับ การลงทุนให้กับความรัก การทุ่มเทให้กับความรัก การใส่ใจกับความรักกลายเป็นการเสียเปรียบ การถูกเอาเปรียบ การถูกเอารัดเอาเปรียบ การถูกเพิกเฉยหรือมองข้าม มันเป็นประสบการณ์ความรักที่มันไม่ดีเลย แต่ถามว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ดีอ่ะ มันเป็นความรู้สึกในใจ เขาเรียกว่ากลัวอยู่ภายใต้จิตใต้สำนึก แต่ถามว่าคุณจะปิดโอกาสไหม ไพ่ใบนี้ความสุขสมบูรณ์ค่ะ Family คุณไม่ได้ปิดโอกาสความรักนะ แต่คุณมองว่าฉันจะเลือกคนยากขึ้น ฉันจะรักใครยากขึ้น และฉันจะทุ่มเทกับคนใดคนหนึ่งในอนาคต ฉันจะมองเรื่องของตัวเองเป็นหลัก ฉันจะรักตัวเองให้มากๆ และฉันจะต้องรู้ว่าการที่ฉันทุ่มเทกับใครสักคนนั้น เขาอะทุ่มเทกลับหรือเปล่า คือจะรักมากขึ้น ไม่ได้มีสเปคมากขึ้นนะ แต่เป็นมาตรฐานในการเลือกคบใครสักคนต้องสอดคล้องเขาเรียกว่าศีลเสมอกัน ไม่ได้กำหนดสเปค แต่กำหนดว่าเวลาที่เราทุ่มเทให้ใครเขาคนนั้นจริงใจกับเราหรือเปล่า ค่อนข้างโฟกัสเรื่องของความใส่ใจความจริงจัง และความจริงใจที่ต่างคนต่างให้กันมากกว่า คุณยังคงรอคอยในเรื่องของความรักนะคะ บอกแล้วว่าคุณไม่ได้ปิดกั้น แต่คุณอยากคบใครแล้วคุณจะเลือกมาก และจะคบแบบจริงจัง คุณมีโอกาสพบเกณฑ์ความรักได้ในโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งโลกออนไลน์เนี่ยจะนำพาความรักมาให้ แต่มันก็ต้องเป็นการ เหมือนคือมันก็เข้าอีรอบเดิมอะค่ะคนโสดค่ะ ถ้าคุณเข้าเกณฑ์นี้คือ คุณจะมีเกณฑ์ความรักเข้ามาทางโลกออนไลน์ มีการทักทายกันมาโดยที่คุณไม่รู้เส้นทางของเขา แต่เขาจะทักกลับมา มีมุมมองความคิดที่ดี แต่คุณค่อนข้าง เขาเรียกว่าใจคุณแข็ง แล้วคุณโฟกัสเรื่องเดียวกันเลยก็คือเฮ้ยจริงจังจริงใจหรือเปล่า มันหลอกหรือเปล่า มาตรฐานเป็นยังไง แต่ดวงคุณเหนือกว่าเขา นั่นหมายความว่าคุณจะมีเกณฑ์พบเจอความรักกับคนที่มี อันเนี้ยไม่ใช่เกี่ยวกับอายุ แต่มันเป็นมุมมองความคิดที่คุณโตกว่าเขา การใช้ชีวิตที่คุณมองขาดกว่าเขา อาจจะถามว่า ขอใช้เป็นมุมมองความคิดนะ ไม่หรอก แต่คุณไม่ได้เจอคนอายุมากกว่า คุณจะเจอเกณฑ์คนอายุน้อยกว่าถึงรุ่นเดียวกัน ประมาณนี้รุ่นราวคราวเดียวกันหรืออายุน้อยกว่าไปเลย ซึ่งอาจจะมีมุมมองความคิดความรัก ค่อนข้างไม่สมเหตุสมผลเท่าคุณนั่นแหละ คุณเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ ดังนั้นคนที่เข้ามาเนี่ย คุณค่อนข้างจะดูนาน แต่ถามว่ามีไหมมี แต่เป็นการลองเชิง การพูดคุย เป็นการคุยกัน มากกว่า แต่ยังไม่ได้ฟันธง ไม่ได้เลือก แต่ถือว่าหัวใจอ่ะก็มีคนคุยแหละ แต่คุณยังไม่ได้ให้ใจนะ คุณแค่คุย คุณค่อนข้างควบคุมความรู้สึกของคุณได้ดี ได้ดีมากๆ ไม่หลงไหล ไม่เว่นเว้อ ไม่แฮปปี้ ไม่มีแบบว่าไม่แบบ อุ๊ยตายแล้วมีคนมาคุย คุณคุย คุณตอบรับมิตรภาพ แต่ความคิดของคุณมองขาดกว่า จึงกลายเป็นการพูดคุยมากกว่า แต่ถามว่าคุณสมบัติที่เขาเข้ามาเนี่ยดีไหม คือเขากำลังพัฒนา แต่คุณพัฒนาแล้ว ในด้านของมุมมองความคิดอ่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจในเรื่องของการที่จะ เลือกเขาไว้วางไว้ในตำแหน่งไหนดีกว่านะคะ เป็นลักษณะแบบมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่คุณยังไม่ได้ให้ใจ ยังไม่ได้ตรงใจของคุณสักเท่าไหร่ แต่หัวใจก็มีคนคุยนะ ต่อมาค่ะ อุ้ยเกณฑ์ที่1ไม่ใช่หนูก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เกณฑ์ที่2ไม่ใช่แน่นอน รอดูไปให้ครบเดือนสิ อ่ะ มาฟังเกณฑ์สุดท้ายลุ้นกันนะคะ ว่าใช่คุณหรือเปล่า ใช่หนูหรือเปล่าจ๊ะ เกณฑ์ที่3ค่ะ ตั้งต้นมาด้วยความรู้สึกที่ขุ่นมัวแบบประมาณนึงเลยนะ แบบคิดมาก เป็นคนที่คิดมากเรื่องความรัก เป็นคนที่รักใครแล้วหึงแรง เป็นคนที่รักใครแล้วตัดความหึงหวง ตัดความระแวงไม่ได้ ค่อนข้างเป็นคนที่อยากให้เอาใจใส่ เป็นคนที่มี เวลาที่มีความรักแล้วอะอยากให้แฟนอยู่ด้วย อยากให้แฟนคอหา อยากให้แฟนอยู่ใกล้ เป็นคนคิดมาก เป็นคนระแวง เป็นคนขี้หึง เป็นคนที่เขาเรียกว่า ถ้ารักใครหรือว่ารักขึ้นมาน่ะหรือมีอารมณ์ของความรู้สึกว่ารักอะจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองมากเท่าไหร่ จนบางครั้งขอใช้คำนี้นะคะ เพราะว่าอาจารย์วาสนาเนี่ย จะเป็นคนอ่านไพ่ตรงตามหน้าไพ่นะคะ จะไม่ค่อยประดิษฐ์นะ จะไม่ค่อยประดิษฐ์คำพูด แล้วก็การอ่านดวงก็ว่ากันตามหน้าไพ่แบบซื่อๆ แบบตรงๆกันไปนะคะ นี่คือหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ ทีนี้ บางคนก็จะมองว่าเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนค่อนข้างออกไปทางงี่เง่า บางทีเวลาที่เราเลิกกับแฟนไม่ฉันเนี่ยเป็นคนงี่เง่าเองแหละทำให้ความรักมันพังนี่แหละค่ะ อารมณ์ประมาณนี้ ไพ่ใบนี้คือฝังใจก็อาจจะเจอประสบการณ์ที่ไม่ดี มันก็ทำให้คุณกลายเป็นแบบนี้โดยไม่รู้ตัวอ่ะมันนี้ก็โทษคุณไม่ได้เนอะมันมีประสบการณ์ความรักที่ผ่านมา แต่ มันก็อาจจะเป็นพื้นดวงนิสัยของคุณที่คุณไม่อาจห้ามความรู้สึกของความกังวลใจนี้ได้ โชคชะตาค่ะ มันเหมือนกับว่าส่งความรักส่งผ่านความรักมาจากความเป็นโชคชะตาเนี่ย มาทำให้คุณพบเจอเกณฑ์ที่ไม่สมหวังค่อนข้างบ่อย ไพ่ Five of Cups ก็คือรักที่อะไรอาวรณ์มันมีความรู้สึกกังวลในความรู้สึก คิดถึงคนเก่าคนเก่าทำยังไงแอบส่องคนเก่าบ้าง หรือว่าเมื่อไหร่จะมีความรัก เอ๊ะ เราเลิกกันแล้วอ่ะเขาทำไมถึงมีแฟนแบบนั้นคือมันตัดอารมณ์ความรู้สึกที่มันอะไรไม่ได้เลยอ่ะฝังใจไปหมดเลย ไพ่ในเรื่องของ Ace of Swords นะคะ ก็คือไพ่แปดดาบก็คืออันเนี้ยตกอยู่ในวังวนของความทุกข์ใจทุกความกังวลใจ การกลัวความรัก การไม่กล้ามีความรัก การกลัวตัวเอง การ คิดมากเรื่องของความรัก ดังนั้นเกณฑ์เนี้ยต้องทำบุญนะ เขาเรียกว่าโชคชะตาฝังรูป จะใช้คำว่าฝังรูปเดี๋ยวคุณจะเข้าใจผิด โชคชะตา ขีดเส้น ส่งผ่านมาว่าให้เดือนพฤศจิกายนเนี้ยคุณโสด และบำบัดตัวเอง ฮิวตัวเองให้กลับมาเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเอง เวลามีความรักรู้จักรักตัวเอง เวลามีความรักรู้จักปล่อยวาง และเวลามีความรักรู้จักการให้โอกาส และรู้จักคำว่าขอโทษ และรู้จักการให้ใจซึ่งกันและกัน คืออะไรก็ตามที่คุณเจอมาเนี่ยเขาบอกให้คุณเยียวยาตัวเอง เพราะว่าประสบการณ์ความรักและดวงของคุณตอนนี้ยังไม่มีเกณฑ์พบเจอความรัก ถ้าเจอความรักก็เป็นวิบากกรรมมากกว่า เกณฑ์นี้ถ้าผิดหวังมาเยอะ ให้หยุดก่อน ถ้าคิดถึงอดีต ให้หยุดก่อน คุณยังจมอยู่กับอดีต ถ้าเป็นแบบเนี้ย คุณจะไม่เขาเรียกว่าดวงของคุณมันจะปิด มันจะผนึกทำให้คุณเนี่ยยังคงโสด แล้วก็ความรักของคุณก็เต็มไปด้วยของอุปสรรคเหมือนน้ำขุ่นนะคะมันต้องทำให้คุณจะต้องใจเย็นและนิ่งให้น้ำมันตกตะกอนและให้มันใสเท่าที่ใสมากที่สุดแล้วก็รินแต่ส่วนที่น้ำใสใช้ไว้ในกับหัวใจของเราดังนั้นคนที่เลือกกองเนี้ย อาจารย์แกบอกว่าให้แก้เคล็ดด้วยการไปปล่อยปลาหน้าเขียง สักคู่หนึ่งนะคะเป็นเลขคู่ปล่อยหรือว่าไปถวายธูปเทียนไปถวายน้ำนะคะไปถวายชุดธูปชุดเทียนคู่กันหรือว่าถวายดอกไม้สดที่วัดวาอารามเจ้าแม่กวนอิมหรือว่าคุณชอบในเรื่องของเทพเทวานะคะวัดแขกทำได้เลยอยากทำอะไรทำเลยและอธิษฐานเรื่องขอว่าให้เราหลุดพ้นบ่วงกรรมในเรื่องของวิบากกรรมความรักจากนี้ไปให้เราพบเจอความรักที่ ศีลเสมอกันให้มีความรักที่ดี ให้เหมือนเขาเรียกปลาคู่อะค่ะให้แหวกว่ายไปในทิศทางที่ดีให้เป็นคู่กันคุณต้องรีบไปทำหน่อยนะภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแล้วมาลุ้นดูว่าธันวาคมนี้ชาวราศีเมษถ้าคุณเข้าเกณฑ์นี้แล้วทำแล้วเป็นอย่างไรหรือดูดวงส่วนตัวใช้วันเดือนปีเกิดนะคะจะได้ดูแบบเจาะดวงนะทีนี้ อาจารย์เนี่ยสุ่มหยิบไพ่มาแบบไม่เหมือนกันเลยนะ อันนี้คือ Oracle อันนี้คือ Tarot อันนี้คือไพ่ทั้ง3สำรับดังนั้นสุ่มหยิบด้วยการสับซึ่งทำไมออกมาในทิศทางที่หม่นหมองหมดเลยแถวล่างเนี่ยนั่นหมายความว่าโชคชะตาอยากบอกคุณการมาเจอคลิปนี้ไม่ได้เป็นการทำให้คุณไม่มีความแบบเขาเรียกว่าไม่สบายใจนะแต่เป็นการทำให้คุณปลดล็อกคุณมาเจอทางออกและปลดล็อกซะแค่นั้นเองมันก็จะราบรื่นสบายใจขึ้นแต่ถ้าคุณไม่เจอสิ คุณก็จะกลายเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าโชคชะตาให้คุณต้องฟังคลิปนี้นั่นหมายความว่าถ้าคุณเข้าเกณฑ์นี้เชื่อ และทำตามเถอะ คนที่ได้คือคุณ เพราะคุณจะทำด้วยตัวของคุณเองไม่ได้มาทำให้อาจารย์โอเคไหม ทีนี้ทั้ง3เกณฑ์นี้ก็ปรารถนาให้ใครที่พบเจอ3เกณฑ์นี้ได้มีทางออกของความรักทั้งสมหวังแล้วก็แก้เคล็ดดวงไปเนาะส่วนใครที่ไม่สมพงษ์ทั้ง3ดวงเรามีวิธีในการที่เยียวยาความรู้สึกกันดีกว่า อย่าใช้ว่าการขอพรเลยมาเยียวยากันดีกว่าว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเราขอสับไพ่นิดนึงอ่ะ ถ้าใครไม่เห็นค่ามองคุณเป็นคนนอกสายตาถ้าความสัมพันธ์ใดเป็นแบบนี้ให้คุณถอยห่าง ตอนนี้ถ้าคุณไม่เข้าสัมพันธ์ดวงคุณล่องลอยคุณยังไม่มีความรักไม่มีใครจงใช้ชีวิตให้หรูเลิศเสพสุขกับเงินของคุณการงานของคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มั่นคงเมื่อคุณมั่นคงใครๆก็อยากได้เขาบอกให้คุณเยียวยาแบบนี้กำลังใจที่ไพ่บอกคือนอกสายตา ล่องลอยและคุณนาย นั่นหมายความว่าอะไรที่มันไม่ใช่ของของเรา อะไรที่มันไม่ที่มองที่มันไม่ใช่พื้นที่ของเรา หรือคนนี้ไม่ใช่คนของเรา แล้วเราไม่ใช่คนมีค่ากับใคร และใครไม่มีค่ากับเราตัดทิ้งค่ะ พัฒนาตัวเองให้หรูเลิศ สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ รวยเลิศเชิดโสด จัดไปค่ะ ส่วนกดติดตามไว้ด้วยนะ เพราะว่าโอ้โหเดี๋ยวช่วงส่งท้ายปีเราจะมีการพยากรณ์นักษัตร ปีหน้านะ ปีเจ้าบ้านเจ้าเรือนเน่ยเขาเรียกว่าเป็นปีนักษัตรของปีเถาะใครระกาคะคลิปนี้ใครฟังอาจารย์วาสนาอยู่ เพราะว่าปีระกาปีหน้าชง 100% ถ้าใครเชื่อเรื่องชงนะ อาจารย์จะทำพยากรณ์ 12 นักษัตรไทยนะคะ ในการยกย้ายดวงปีเข้าสู่ปี 2566 และ 1 คลิปครบทั้ง 12 เดือนเลยค่ะ วิธีบุญดวงชะตาของชาวนักษัตร 1 ปีทำแค่ครั้งเดียวแล้วทำแค่ 1 คลิปเท่านั้น แล้วเรามาดูกันนะว่าดวงของเราจะเป็นยังไง เวลาที่เราแบบว่าทำบุญก็อธิษฐานเรื่องนักษัตรด้วย เพราะเราเป็นนักษัตรไทยด้วยนะคะ อย่าลืมนะอ่ะฝากไว้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดช่องสมาชิกจะมีการดูดวงเรื่องของกระเป๋าสตางค์ให้กับสมาชิกโดยพิเศษ หรือว่าอาจจะมีการใช้ไพ่เลอนมองนะคะ ในเรื่องของการพยากรณ์แบบศาสตร์ฝรั่งเศส คนที่เป็นสมาชิกช่อง happy แน่นอน แล้วเราจะได้ใกล้ชิดกันด้วยนะคะ ใครสะดวกกดปุ่ม Super Thanks เป็นการขอบคุณสมพงษ์ดวงถูกชะตากับคลิปนี้ กดปุ่ม Super Thanks ได้เลยค่ะ แล้ว YouTube จะแจ้งให้อาจารย์ทราบว่ามีใครเข้ามากดปุ่ม Super Thanks และเราจะได้พูดคุยกันอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ